งัดยางล้อรถจักรยานยนต์ครับล้อมอไซค์พวก ล้อที่งัดยากๆพวกสกูปปี้พวก
ไปไหม
CBR
ไปหาตา
พวกล้อแม็กเหมือนกันครับจะงัดยากอันนี้จะเป็นเหล็กงัดยางเกรดแข็งอย่างดีนะครับ ของลูกค้าจังหวัด เพชรบุรี อำเภอบ้านลาดนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ขนาดจะมีให้เลือก 12 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับ หัวเหล็ก โค้งมน
โนโนค่ะห้ามเขียนค่ะ
อย่างดีนะครับ แข็งครับ แข็งแรงครับ ไม่งอแน่นอนครับ ของยี่ห้อเอาถาดนะครับ อันนี้ตัวขนาด 16 นิ้วนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ของลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีอำเภอบ้านลาดนะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษ ที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ที่ลูกค้าถามพวกแบบจับปาดฝาสูบ แกนปาดเบาๆ แบบจับปาดหัวลูกสูบไปใช้กับเครื่องกลึง แล้วก็ เบลลิ่ง มีพร้อมส่งนะครับ สอบถามได้เลยครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง
โนโนพอมาสิไปเขียน
TBR Racing Tool ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ช่าง
ยาสีเหลืองยาสีเหลืองโอ้เปลืองมือเปลืองมือ